ชีวิตเปิ้ลก็คงไม่มีลมหายใจ
โอ้ย
คนเราเวลาหายใจเข้าไปมันต้องการออกซิเจนใช่ไหม จูนก็เหมือนออกซิเจน ทุกวันนี้พี่เปิ้ลพยายามฝึกนะ
เป็นการตอบที่แม่งรู้สึกได้อ่ะ
ปลอมมากอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เอาจริงๆทุกวันนี้พยายามฝึกหายใจออกอย่างเดียว
อ๋อไม่เอาออกซิเจนแม่งแล้ว
เลว
ถ้าจูนไม่อยากไปไหนอยู่กับพี่ก็ได้แต่พี่ขอมีอีกคนนึงที่มีลูกได้ให้พี่ได้นะซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้
อุ้ยซีเรียสคุยกันขนาดนั้นเลยเหรอ
จะฟาดให้ดิ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้นเรารู้เลยว่าจูนเนี่ยเป็นคนมีลูกได้ง่ายแน่นอนเพราะจูนเป็นคนที่แบบเหมือนแม่พันธุ์น่ะแตะปุ๊บอารมณ์มา แตะปุ๊บท้องปั๊บ
โอ๊ย
พอแตะปุ๊บเนี่ยจูนแบบหน้าแดงขนลุกสู้
พี่เปิ้ลอย่ามั่วได้ป่ะ เอ็มเองเทปนี้เองตัดยากมากแน่ๆเองไม่รู้จะเอาอะไรออกมา
ไม่เก็บไว้หมดเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับเอ็มที่ช่อง M Busarakum นะคะในรายการอิหยังแว่นะคะ แล้ววันนี้ก็บอกเลยว่ามันแปลกตามากเพราะว่าเอ็มไม่เคยออกนอกสถานที่ยามค่ำคืนอย่างนี้นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคุณทองบายนาครนะคะซึ่งเป็นร้านของพี่เปิ้ลนาครและก็เป็นร้านของพี่จูนกัสมานะคะซึ่งเขาสองคนนะคะเป็นแฟนที่รักและก็สวีทกันมากๆเลยแล้ววันนี้นะคะเอ็มก็ได้เกียรติเชิญเขามาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเอ็มนะคะแล้ววันนี้เอ็มอยากจะมาทานอาหารฟรีด้วยแหละเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรหรอกอาหารร้านเขาอร่อยมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไปเจอกับพี่จูนกันดีกว่า จองโต๊ะไว้อะค่ะ
ทำไมคะ
จองโต๊ะไว้อะค่ะ
จองโต๊ะไว้เหรอฮะ
ใช่ค่ะของคุณเอ็มอะค่ะ
อ๋อโต๊ะเต็มฮะไปไหนก็ไปโต๊ะเต็มแล้วโต๊ะเต็ม
โอเค รายการจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บอกพ่อหลายรอบแล้วนะว่าให้มาร้านพี่เปิ้ลเพราะว่าร้านพี่เปิ้ลฉ่ำมาก
แกรังเกียจไงเขาติดโอมากาเสะอ่ะ
อ๋อ
พอมาเจอร้านบ้านๆอย่างเราแกไปนู่นแล้วอ่ะ แกสูงเกินน่ะ แกสูงเกินแกสายโอมากาเสะอะไรพวกอย่างเงี้ย
ไม่หรอก โอมากาเสะก็คือจกข้าวเหนียวนี่แหละ
เออ อ๋อ คำ
<laughs> วันนี้นะคะเอ็มจะมาคุยกับพี่เปิ้ลแล้วก็พี่จูนนะคะ
ฮะ มาทำอะไรคะ เหรอคะ
ใช่อยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึง
อ๋อให้ดีไหมนะ
ใช่ค่ะ
ให้ดีไหมนะ
ได้ข่าวว่าวันนี้ขอตามมาด้วยนะเราเข้าไปดูดีกว่าพี่จูนมาถึงหรือยัง
ไปเชิญเลยเชิญเลย
ขอบคุณค่ะ
ร้านมันคนแน่นหน่อยนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
ขอโทษทีครับสวัสดีมาหลายครั้งแล้วครับโอ้โหมาทุกวันเลย
พี่ก็เก่งนะ
ไม่ใช่เพิ่งหัวค่ำ
อ๋อใช่ใช่ปกติแล้วร้านเนี่ยคนเยอะ
เพิ่งหัวค่ำ ยัง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งดนตรีสดที่นี่สนุกมาก
อ๋อ
บอกเลย
ต้องรอต้องรอแล้วเมื่อกี้นะคะก็เป็นพี่เปิ้ลนาครนะคะเจ้าของร้านของเรานั่นเองนะคะด้วยความที่ว่าพี่เขาว่าเปิดร้านอาหารมานานแล้วก็เข้าร้านแทบทุกวันเลยเพราะว่าเครื่องดื่มเขาเย็นฉ่ำจริงๆเลยนะคะไปดูซิพี่จูนมาถึงหรือยังพี่จูนสวัสดีค่ะ
ไป
ไม่ได้เตรียมกันเลย
แล้วตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่กับ หนึ่งหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนะคะนั่นคือพี่จูนแล้วก็พี่เปิ้ลนั่นเองซึ่งพี่เปิ้ลนะคะเป็นคนที่เอ็มรู้จักมายาวนานมาก
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากเลยนะที่เลื่อนสถานภาพให้พี่เปิ้ลจากเดิมทีเรียกลุงเปิ้ลเจอตอนแรกเรียกลุงเปิ้ลก่อนนึกว่าแก่กว่าพี่หม่ำไปมาพี่หม่ำแก่กว่าก็เรียกน้าเปิ้ลพอไปมาเรียกพี่เปิ้ลโอ้โห อันนี้โอเคอันนี้ยอมอันนี้
คืองงกับศักดินามากค่ะ
เพราะอะไรถึงเรียกเปลี่ยนมาเป็นเรียกพี่เปิ้ล
เรื่องของเรื่องคือตอนนั้นเจอนะคะแล้วก็เรียกนาเปิ้ลนะสวัสดีค่ะนาเปิ้ลสวัสดีสบายดีไหมคือพี่นะตอนอ๋อพี่เหรอไม่ใช่น้าแล้วเหรอไปไม่ถูกเลยอะ
เขาเป็นคนแทนตัวเองว่าพี่มีเด็กๆตัวน้องตัวน้อยเรียกลุงเรียกน้าบอกจับให้เรียกพี่หมด
กูไม่ชินกับการที่ใครมาเรียกลุง
เด็กน้อยเลยแบบ
กูไม่ชอบให้ใครมาเรียกลุงเข้าใจไหมคือเรียกอะไรก็ได้อย่าเรียกลุง
มันก็ต้องดูอายุตัวเองด้วยนะว่าตัวเองก็ 56แล้วนะ
ฮะ
ใช่เรื่องของเรื่องคือเราอะรู้จักกันมานานมากตั้งแต่ลุงเป็นน้าแล้วก็เป็นพี่เพราะว่าตอนเอ็มเรียนจบจากอเมริกามาใหม่ๆเอ็มก็ไปฝึกงานกับพี่เปิ้ล
ไม่เอาดิ อุ้ยนี่เรียนอเมริกาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วก็มา
จุนทันนะ
เหรอ
เฮ้ย
ตอนที่เอ็มไปฝึกงานสารแนจุนทัน
เพราะว่าตอนนั้นนั่นคือไม่มีใครที่คุณพ่อไว้ใจได้เท่ากับพี่เปิ้ลอีกแล้ว
เราได้อะไรกลับมาไหม
ไม่ได้อะไรเลยเปลืองค่าน้ำมันด้วยพ่อบอกแต่พี่จูนรู้เปล่าสิ่งที่เอ็มได้เห็นในมุมมองการทำงานของพี่เปิ้ลน่ะเอ็มไม่เคยเจอใครที่เป็นคลังมันสมองอ่ะ
<laughs> อุ้ยดูดีอ่ะคลังมันสมองอ่ะ
คือเห็นเขาอย่างนี้นะแต่ว่าเวลาเขาแบบนั่งคิดอ่ะ
เห็นเขาอย่างนี้คือเห็นเขายังไง
เห็นเขาดูเป็นคนตลกอารมณ์ดี เป็นคนอารมณ์ดีแต่ว่าเวลาเขานั่งคิดงานเนี่ยเขาใช้เวลาแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวจริงๆแล้วแป๊บเดียวของเขานี่คือปิ๊กพูดเลย
อ่า ใช่ ใช่ เออ
นอกจากจะลดสถานะมาเรียกเราพี่แล้วยังชมเราขนาดนี้นี่ จะกินอะไรเดี๋ยวสั่งได้เลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเต็มที่
ไม่ใช่อะไรยังไม่ได้สั่งเลยพี่สั่งมาให้หนูเต็มเลย
นี่ เอากุ้งแม่น้ำมาเลยจ้ะ
นี่
นี
กุ้งแม่
่
อย่างนี้มีที่ไหนเล่าอย่างนี้มีที่ไหนเล่า
น้ำ บอกเลยถ้าจะกินกุ้งแม่น้ำนะต้องมาที่รัชดาซอย4
โอ้โห
by นาครนะคะกับ
โอ้โห
Sail to the Moon by นาคร
อืม
ยกไหวไหมเธอ
ฮะนี่
เอาให้ดีนะ
นี่ฮะ
นี่ของจริงนะหาซู
หมูตายอยู่หน้าร้านตัวหนึ่งอ๋อใช้ไฮดรอลิกหมุนให้ด้วย
เอ๊ะ
เป็นไงล่ะ
ไงล่ะ
นี
ร้านเราร้านเรานี่
เฮ้ย่ เรียกพ่อมากินเร็ว
โอ้โห
นี่
อันนี้ก็เป็น signature ของที่ร้านใครมาที่คุณทอง by นาครจะต้องเจอเหล้าถังอันนี้ทุกโต๊ะ
เขาเรียก cocktail tank
อื ม
Cocktail tank โอ้โห
บอกเลยนะว่าสายดื่มเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นที่เดียวของโลกนะฮะที่เรามีค็อกเทลแต่มาเป็นแท้งปกติค็อกเทลมาเป็นแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เลยยกราดหัวได้เลย
อ๋อ
นี่เขาเรียก cocktail tank
งั้นพี่ ทำให้ดูก่อนได้ไหม
เอาวันหลังก็ได้
เดี๋ยวขอเมาอีกนิดนึง
<laughs>
ราดเสร็จนะเอาขวดนี่ตีหัวคนกินด้วย
นี่ ไม่สิ
ตีไม่ตีหัวเมียดีกว่า
ฮะ นี่วิธีกินอ่ะ
นี่ นี่ต้องยกอย่างนี้
ยกแล้ววนวน โอ้โหเป็นไง
โอ้โ
ไง
ล่ะ
ห
นี่ข้างในไม่ใช่โซจูนะน้ำเปล่านะ
เชื่อนะ
บ้า นี่ไหนๆมาแล้วนี่ ร้านเราเนี่ยคุณทองใบนาครนะเราเด่นเรื่องเนื้อโคขุน
ค่ะ
โคขุนกระทะร้อนเนี่ยไม่มีใครสู้อยู่แล้วเราบอกเลยว่าอร่อยมากๆแต่ณตอนนี้เรา ภูมิใจเมนูใหม่นั่นก็คืออาหารเกาหลี
ทำไมถึงเลือกทำอาหารเกาหลีอะคะด้วยความชอบส่วนตัวป่ะ
ก็เลย
เพราะเราชอบกินเนื้อไง
อ๋อ
แล้วประเทศเกาหลีเนี่ยถ้าเรื่องเนื้อนี่ต้องยกให้เขาเพราะฉะนั้นนะเราสายเนื้อเราถนัดเนื้อเนื้อทำอะไรได้บ้างเนื้อมาทำกระทะร้อนได้มาทำจุ่มแซบได้เฮ้ยมันทำเกาหลีได้นี่หว่าก็เลยเอามาทำเป็นเกาหลี
เริ่มมา
คือด้วยความที่วันนี้ที่อยากจะมาคุยอะเพราะว่าเห็นพี่จูนอะทำงานเหมือนทำงานแข่งกับพี่เปิ้ลอะ <laughs> คือเอ็มว่าพี่เปิ้ลอะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วนะแล้วก็เป็นคนที่แบบมากความสามารถจริงมาเจอเมียพี่เปิ้ลอะคือตกใจว่าแบบคนบ้าเลยวะทศกัณฐ์แล้วแบบคือทำได้ทุกอย่างอะธุรกิจเยอะมากพี่แยกร่างยังไงอะไหนจะต้องดูแลลูกแล้วก็ดูแลผัวอีก
ถ้าเอ็มคิดว่าเอ็มไม่มีเวลาเอ็มก็จะไม่มีเวลาถ้าเอ็มคิดว่าเอ็มเหนื่อยเอ็มก็จะเหนื่อยเฉยเลยพี่ยอมรับว่าโอเคพี่ทำงานเยอะก็จริงแต่พี่สนุกกับงานแล้วพี่ก็ชอบโอกาสที่เข้ามาพี่เปิ้ลสอนพี่ตลอดว่าถ้าอะไรเข้ามาให้เก็บไว้ให้หมดแล้วก็ค่อยมาดูว่าอันไหนทำได้ไหนทำไม่ได้ห้ามปฏิเสธงานห้ามปฏิเสธโอกาสอันนี้คือพี่เปิ้ลนะกรอกหูพี่มาตลอดมันก็ใช้ได้ผลแล้วมันก็ทำให้เปลี่ยนตัวเราด้วยแล้วงานที่เข้ามาอย่างทุกอย่างเนี่ยคือพี่รักจริงๆพี่ไม่ได้ฝืนกับการทำงานเลยยังไม่ค่อยมีใครรู้ว่าบ้านพี่ทำชุดชั้นในจินตนา
อืม โอ้ยรู้จัก
ใน อุ้ยแก่
ไม่
<laughs> รุ่นอาม่า
แม่ใส่ไงแม่ใส่ก็เลยรู้
แล้วเป็นคนที่ใส่เสื้อในตัดเคยเห็นเสื้อในคนแก่ไหมที่มีซิปอยู่ข้างๆอ่ะแล้วตะขอข้างหน้าแม่ง10 อันอ่ะ
อืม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 
พี่ใส่เสื้อในตัดตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราทำชุดชั้นในป้าเนี่ยก็จะจัดทรงหน้าอกเราเอวเราสะโพกเราเก็บทรงตัดทุกอย่าง
จูนก็ถึง มีนม
อ่ะอีนี่ไป
ที่สวยงาม
สวย
รีวิวได้ไหม
ไว้ <laughs> ไอ้บ้า
เอาตรงที่ตัดสินใจแต่งงานกับจูนเนี่ย นะเพราะว่าจูนเนี่ยเป็นคนที่ หน้าอกสวยมากว่าเขาแบบว่า
พี่เปิ้ลอีนี่ช่องเด็กนะ
เขา
ไม่เป็นไรรายการนี้
แบบมา
ฟรี
แบบจริงๆตอนนั้นเขาอยู่ปีหนึ่งเว้ยเขาเดินมา เราไม่มองอะไรเลยนะเรามองนมก่อนเลย
เปิ้ลโคตรมั่วเลยอะ เลวพี่เอาเสื้อในจินตนาที่มีตำหนิไปขายเพื่อนคนนี้รวยหน่อยอันนี้จะรู้ว่าคนนี้รวยพี่ก็ขายแพงหน่อย
สองมาตรฐานนี่หว่า
แล้วอันนั้นน่ะคือค่าขนมของพี่
อ๋อ
เขาสอนแบบนี้นึกออกไหม
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่ชอบการค้าขายตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่คือการค้าขายเนี่ยเลยไม่ได้เคอะเขินต่อการทำมาค้าขายนั่นก็คือเป็นเริ่มการทำมาค้าขายของพี่พี่ก็เริ่มทำอาชีพเสริมของพี่ก็ทำอาหารเสริมอะไรเงี้ยเรื่องธุรกิจการงานก็ยังทำอยู่ลูกก็เลี้ยงเองแต่โอเคมีพี่เลี้ยงพี่ก็แบ่งหน้าที่ได้ในบ้านเราตกลงกันแล้วว่า เราดูในบ้านพี่เปิ้ลดูงานข้างนอกงานข้างนอกพี่เปิ้ลรับผิดชอบ 100% พี่ดูในบ้าน 100% ก็ต้องทำให้ได้แล้วก็ดูแลชีวิตพี่เปิ้ลด้วยไปไปมาๆพอเราทำอาชีพของเราด้วยเราก็ต้องมาดูหน้าตักทำงานนอกบ้านด้วยพี่กับพี่เปิ้ลทำงานด้วยกันเจอหน้ากันทุกวันทำงานห้องประชุมด้วยกันอยู่กันทุกวัน 24 ชั่วโมง
อืม อืม ค่ะ ทะเลาะกันไหมอ่ะถือว่าเป็น partner เลยป่ะคะ
ทุกอย่าง
ขอขัดก่อนได้ไหมอ่ะตอนแรกก็คิดว่ามันคือไข่ตุ๋นธรรมดาแต่พอไปราดน้ำมันงาอะไรเรียบร้อย
เป็นไง
เฮ้ยมันนัวมากเลยมันอร่อยนะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
นี่ไข่ตุ๋นชีสนะ
อร่อยอร่อย
ไม่ไข่ตุ๋นเกาหลีแต่ของเราอ่ะไข่ตุ๋นเกาหลีที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าเชฟของเราเนี่ยเป็นเช
จำสูตรไม่ได้
ฟจากญี่ปุ่น
แล้วมาทำอาหารเกาหลี
ใช่เขาเลยงงเลยญี่ปุ่นกับเกาหลีมาผสม
ใช่ ทั่วไปหมด
อ๋อ
กันรสชาติก็เลยออกมาอย่างเงี้ยต้องมากินสักมื้อหนึ่งขอเลยบอกพ่อไม่ต้องกลัวหรอกบอกพ่อหม่ำเลยไม่ต้องกลัวหรอกโควิดใช่
ไม่ต้องกลัวโควิดหรอกเนี่ยกลัวคนนี้ดีกว่า
ไม่ตายเพราะโควิดหรอกระดับพ่อหม่ำอ่ะจริงๆ
แล้วตายเพราะอะไร
โดนกระทืบ
อีนี่
<laughs> เอาถามจริงๆเลยว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ย spark เลยป่ะคะ
เขามาเป็นกลุ่มไงกลุ่มนักศึกษาแต่มองเขาเพราะว่า เขาสดไง
ไม่ใช่ปลา
สดในที่
สด
อีนี่
นี้คือ
คือแบบหน้าธรรมชาติ
อืม
สวยแบบธรรมชาติ
อืม แล้วพี่จูนเคยคิดไหมว่าที่พี่จูนเป็นทุกวันนี้ได้เพราะพี่เปิ้ล
ต้องบอกก่อนว่าทุนเดิมทีพี่เนี่ยพี่ชอบผู้ชายที่อายุเยอะอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่าพี่รู้ตัวเองว่าพี่โคตรไม่ขยันพี่ต้องการผู้นำพี่เปิ้ลเป็นผู้นำให้พี่ได้ทุกเรื่อง
ค่ะ แล้วตอนแรกๆที่แบบพี่เปิ้ลเข้าหาพี่ไม่รู้สึกหรอว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้เจ้าชู้
พี่อยู่ประจำตั้งแต่เด็กพี่อยู่ประจำตั้งแต่อนุบาล2ชีวิตเด็กประจำอ่ะจะรู้ว่าไม่ได้ดูทีวีและประจำของพี่คือพี่ไม่ได้กลับบ้าน2ปีเพราะพี่หนีเที่ยวเองพี่ก็เลยโดนทำโทษอยู่ประจำเพราะฉะนั้นวงการในทีวีพี่จะไม่รู้ถามว่ารู้ไหมรู้คร่าวๆรู้ว่านี่คือเปิ้ลนาคร
คือเดินอยู่ตามถนนนี้เหรอแล้วเจอกัน
ไม่พี่อยู่ทาวินทาวน์พอเสร็จพี่ย้ายมาอยู่ทาวินทาวน์พี่ก็เจอเขา
ก็คือไปเดินเล่นกับเพื่อน
อยู่กินข้าวกินส้มตำข้างล่างใต้คอนโด
อ
แล้วก็เจอเขา
ื ม
เขาว่ารู้จักกับเพื่อนกลุ่มพี่เพราะว่าเด็กในทาวินทาวน์เขาก็ไปเป็นหน้าม้าในสารแน
เออใช่เวลา
เอาไปโบ๊ะบ้าไปแกล้งดาราเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
เข้าใจ
พี่ก็เหมือนน้องใหม่ที่เข้าไปอยู่ในทาวินทาวน์พี่ก็เจอเขาเขาก็เจอพี่แต่ถามว่ารู้ไหมพี่รู้ว่าเขาคือเปิ้ลนาครแต่ไม่รู้ชีวประวัติเขาที่ผ่านมาว่าเขาผ่านอะไรยังไงมาแต่เพื่อนก็บอกเนี่ยเปิ้ลเจ้าชู้เจ้าชู้แล้วก็หรอตอนนี้ก็ยังไม่ได้สนใจนะเพราะว่าพี่ไม่ได้แบบชอบเขาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเพราะคือดาราเราไม่ถึงเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเข้ามาตีเนียนไปซ้อมเจ็ตสกีกับพี่ไหม
อืม นี
แล้วก็บอกว่าไม่ไปอ่ะ
่ โอ้สวยเนาะ
ไม่ไปก็ไม่ได้อยากไปอ่ะเจ็ตสกีคืออะไรวะตอนนั้นก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยตอนหลังก็ชวนเพื่อนไปจะไปไหนก็ลากเพื่อนไปลากเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเยอะๆนี่ก็จะเอาแก๊งสารแนมาพวกทีม production ก็ต่างคนก็เอามาเจอกันเยอะๆมันไปเองอ่ะมันแค่ว่ามันธรรมชาติมันทำให้เราใกล้ชิดกันเอง
อืม อื ม
แล้วไป
แล้วสำหรับพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลคิดไหมว่าที่ชีวิตพี่เปิ้ลลงตัวได้ขนาดเนี้ยส่วนหนึ่งก็เพราะพี่จูนเหมือนกัน
เอาบอกตรงๆเลยนะว่าถ้าไม่มีจูนนะ ชีวิตเปิ้ลก็คงไม่มีลมหายใจ
โอ้ย
โอ้ ย
คนเราเวลาหายใจเข้าไปมันต้องการออกซิเจนใช่ไหม จูนก็เหมือนออกซิเจน เพราะฉะนั้นเราต้องหายใจเข้าออกหายใจออกเป็นจูนอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้พี่เปิ้ลพยายามฝึกนะ
เป็นการตอบที่แม่งรู้สึกได้อ่ะ
ปลอมมากอย่างเงี้ย
ไม่เอาจริงๆทุกวันนี้พยายามฝึกหายใจออกอย่างเดียว
อ๋อไม่เอาออกซิเจนแม่งแล้ว
เลว
เพราะมนุษย์เนี่ยยังไงสุดท้ายก็ต้องการออกซิเจน
ก็เหมือนกับที่พี่เปิ้ลต้องการพี่จูนนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
นี่
นะจบสวยจบสวยแหมตอบแบบดีมาก
แล้วปกติเป็นคนแบบว่าหวานหวานกันไหมอะคะ
คู่พี่ไม่ได้หวานเพราะว่ามัน ก็เอาตรงๆอะนะเราอยู่กินกันตั้งแต่เดือนแรกนะเพราะว่าเราอยู่ใกล้กันมากเราอยู่คอนโดเดียวกัน
มาอยู่ด้วยกันทุกวันไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะเพราะเดี๋ยวจะหาว่าพรากผู้เยาว์
อืม
เดี๋ยวตำรวจย้อนไป
ไม่ทันละไม่ทันละ
โอ้ย้อนไม่ทันแล้วมันหลายปีมาก
สืบ
ไม่ทันละ
ตายมึงเด็กปีหนึ่ง
บ้าตอนนั้น
ย้อนนานไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวย้อน
19 มันในนี่แล้ว
19เลย18แล้ว
19ก็ร่านแล้วอ่ะ
อีนี่เดี๋ยวเขาก็ดูดออกก็ใช้ไม่ได้จะทิ้งได้เลยนะ
มันดูดเอาไปเป็น teaser ดิ
พี่เปิ้ลไม่คิดมั่งหรอว่าช่องว่างระหว่างวัยมันจะเป็นอุปสรรคเพราะว่าถ้าพี่เปิ้ลมองมานะช่วงนั้นเป็นช่วงเริ่มต้นของชีวิตพี่จูนเลยนะที่พี่จูนอาจจะไปมีแฟนมีกิ๊กมีผู้ชายคนอื่นก็ได้ในขณะที่พี่เปิ้ล เข้าสู่วัยที่แบบอีนี้จะวัยทองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กูอยากจะเล่าเหลือเกิน ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย
ก็เล่าเลยค่ะอยากรู้เลย
แม่งไปผับ ชวนเราไปเที่ยวผับเพื่อนเต็มโต๊ะก็หวังให้เราไปจ่ายตังค์พอเราไปถึงปุ๊บเหมือนป๋าแก่ๆคอยจ่ายตังค์อะโต๊ะ 1,700 สมัยก่อนอะ
อยู่ยุคนั้นก็ถือว่ามีราคานะ
โอ้ ถึงเวลาแล้วก็โอเคยอมไปกับเสนาหอยแล้วภาพที่เห็นคืออะไรรู้ไหมคนมาจีบเขายืนคุยกับแบบหนุ่มๆวัยเดียวกัน ตลอดเราก็นั่งช้ำใจแบบแล้วก็ได้แต่หันไปหาหอยแล้วบอกหอยกูเจ็บ
บอกหอย
กูเจ็บมากแต่ก่อน
กูเจ็บ
วัยรุ่นกำลังแบบเก๋ไงพาแล้วพี่เปิ้ลไปแข่งเจ็ตสกีเฮ้ยนั่งท้ายรถเจ็ตสกีนั่งท้ายรถกระบะ แล้วก็ถือกระป๋องเบียร์ แหมแบบนั่งดูแฟนตัวเองแข่งเจ็ตแล้วก็มีเจ็ตสกีลากอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ขึ้นมาจากทะเลเจ็ตสกีเสร็จเราก็ไม่เห็นเขาเราก็ขึ้นรถกระบะที่ลากเจ็ตสกี
ตอนนี้ไม่แต่งงาน แต่พี่นั่งอยู่บนหลังกระบะเขา
แล้วเขานั่งอยู่หลังกระบะเราก็เลยขับรถกระบะฟืดหน้าทิ่มลง หน้าทิ่ม
ตกไปในทราย
ตกลงไปในทรายแล้วรถที่ลากเจ็ตสกี
เทรลเลอร์อ่ะ
ทับจูนอ่ะกรุบกรุบกรุบ แม่ค้าตะโกนว้ายไอ้เปิ้ลทับเมียไอ้เปิ้ลทับเมีย
ก็บอกว่าถ้าอยากเลิกดีๆก็บอกกันดีๆก็ได้
นะในใจเรา ก็ลงไปพอลงไปถึงปุ๊บเห็นมือกับกระป๋องเบียร์โผล่มาจากทราย พ่นทราย
คือตัวจะยังไงก็ได้แต่ว่ามือ
ก็กินอยู่อ่ะก็มันกินอยู่อ่ะนึกออกไหม
ก็ถือเบียร์อยู่เงี้ยแล้วตัวจมอยู่กับทรายล้อรถกระบะทับไปกระดูกเท้าแตก
ขับรถทับฉันนะ
โดน
นี่ทับเมียมาแล้วนะกรี๊ด
โอ้โห
กัน ทั้งหาดอ่ะ
Talk of the Heart Talk of the Heart เลย
อ๋อแฟนคลับเปล่าทับเมีย
เปล่าทับเมีย
<laughs> ด้วยความที่แบบเอ็มอยากคุยกับพี่จูนกับพี่เปิ้ลด้วยแหละเช่นเรื่องการเลี้ยงลูกก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอ็มอ่ะชื่นชมพี่เปิ้ลแล้วก็พี่จูนเคยคิดบ้างไหมว่าวันหนึ่งตัวเองจะมีลูก4 คนอ่ะเคยคิดไหม
ไม่เคยคิดพี่เป็นคนที่ถนัดกับการอะไรเรื่อยเปื่อยเก่งมากพี่เหมือนให้ไปวันต่อวันอะไรก็ได้พี่เปิ้ลอยากแต่งงานอ่ะแต่งพี่เปิ้ลอยากมีลูกอ่ะมีเชื่อไหมพี่เปิ้ลนะเป็นคนที่ถามพี่ก่อนนะเอาพี่ไปหาหมอก่อนนะว่าพี่ท้องได้ไหมถ้าพี่ท้องไม่ได้เขาไม่แต่งงานนะ
เพราะว่าพี่คิดว่าการมีคู่สักคนหนึ่งในชาตินี้ในภพนี้ต้องมีเพื่อผลิตลูกเพื่อสร้างเปิ้ลนาครตัวใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าจูนมีลูกไม่ได้มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะโอเครักก็ส่วนรักแต่มันเป้าหมายของเราคือเราอยากผลิตเปิ้ลนาครขึ้นมาเยอะๆเหมือน
จริงๆ เขาอยากมีลูกมาก
อยากสร้างพี่หม่ำขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมารักกับจูนมันเสียเวลาเราก็ต้องคุยกับเขาตรงๆจูนถ้าจูนมีลูกไม่ได้ ถึงรักแค่ไหนก็ เดี๋ยวพี่ถ้าจูนไม่อยากไปไหนอยู่กับพี่ก็ได้แต่พี่ขอมีอีกคนนึงที่มีลูกได้ให้พี่ได้นะซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้
อุ้ยซีเรียสคุยกันขนาดนั้นเลยเหรอ
จะฟาดให้ดิ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้นเรารู้เลยว่าจูนเนี่ยเป็นคนมีลูกได้ง่ายแน่นอนเพราะจูนเป็นคนที่แบบเหมือนแม่พันธุ์น่ะแตะปุ๊บอารมณ์มา แตะปุ๊บท้องปั๊บ
โอ๊ย
พอแตะปุ๊บเนี่ยจูนแบบหน้าแดงขนลุกสู้
พี่เปิ้ลอย่ามั่วได้ป่ะ เอ็มเทปนี้เอ็งตัดยากมากแน่ๆเอ็งไม่รู้จะเอาอะไรออกมา
ไม่เก็บไว้หมดเลย
มีลูกง่าย
Exclusive มาก
ที่เลี้ยงลูกก็ไม่ได้มีแพทเทิร์นหรือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ดูอะไรเลยนะพี่ใช้ความเป็นสัญชาตญาณพี่ใช้ครูพักลักจำจากไปเห็นข้างนอกมาเห็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือไปกินข้าวข้างนอกเห็นโต๊ะข้างๆเห็นอะไรแล้วก็มาเรียนรู้คือเราไม่สามารถก๊อปปี้บ้านใครได้หรอกเอาจริงๆพี่ก็ไม่สามารถก๊อปปี้บ้านเอ็มได้อย่างลูกตีกัน4คนจะจัดการยังไงแม่ก็ต้องใช้สัญชาตญาณของเราสอนลูกแต่ละคนก็ใช้คำพูดเหมือนกันด้วยนะเพราะลูกพี่อายุต่างกันหมด
อ่าฮะ อืม
จะสอนออก้าต้องใช้คำพูดหนึ่งจะสอนออกัสก็ต้องใช้คำพูดหนึ่ง
เป็นเรื่องที่เอ็มอยากจะถามที่เอ็มบอกว่าเอ้ยพอมีลูก4 คนแล้วอะกลัวไหมว่าจะมีคนที่5คนที่6คนที่7แล้วทำไมพี่เปิ้ลอะถึงตัดสินใจไปทำหมัน
อ๋อนี่ถามเขาเลย
มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับผู้ชาย
จริงเหรอ
ใช
เหรอ่
ก็เราพอแล้วอ่ะ ก็มีจูนแล้วก็มีลูก4คนมันพอแล้วอ่ะแล้วถ้าเราไม่ทำแล้วทำไมวะอยากมีลูก5คนก็มีลูกไม่ได้ มีลูก5คนไม่ได้แล้วเพราะว่าจูนเนี่ยเขาผ่าท้องออกผ่าได้ไม่เกิน4ครั้ง
มีไม่ได้แล้ว จริงๆอ่ะได้แค่3
เพราะ
ตอนท้อง
อืม
ฉะนั้นนั่นหมายความว่า
4 อันตรายมาก
เรามีลูกต่อไม่ได้แล้วเรามีได้แค่4คนอย่างเก่งเพราะพี่เปิ้ลถึงแม้อยากมี10คน มันก็มีไม่ได้แล้วเพราะจูนเขาได้แค่นั้นงั้นเราก็ทำหมัน ก็จบจูนเขาเจ็บมา4 ครั้งแล้วเราเจ็บแค่ครั้งเดียวมันยังไม่เท่ากับเขาเจ็บ4 ครั้งเลยเพราะฉะนั้นพี่เปิ้ลบอกว่าเฮ้ยเขาเจ็บมาขนาดไหนถึงเวลาปุ๊บกูจะลองเจ็บให้ดูคือพี่เปิ้ลเคยถามคนทำหมันมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันมีแบบฉีดยาชาเข้าไปที่ไข่ฉีดปุ๊บหมอก็จะเจาะหนัง แล้วก็ล้วงเข้าไปแล้วก็เกี่ยวเส้นขึ้นมาแล้วก็มาผูกผูกผูกไม่ให้น้ำเชื้อมันไหลชนกันได้แล้วก็กลับเอาเข้าไปเก็บแล้วก็เจ็บจบก็แค่จุกๆนิดหน่อยพี่เปิ้ลก็เลยบอกว่าโอเคหมอ
จ้ะ นึกถึงภาพเลย
ผมไม่อยากจุกเหมือนเพื่อนผมทำไงอ๋อก็ต้องฉีดยานอนหลับครับ
ดมยาดมยาสลบวางยา
คือแบบ เขาเรียกวางยาดมยาสลบพี่เปิ้ลเลยบอกว่าโอเค งั้นขอไม่จุกเลยได้ไหมแมนมากแมนมากขอไม่จุกเลยก็ทำเลย พอทำเสร็จตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บพี่เปิ้ลไปขี่เจ็ตสกีต่อได้เลย
พูดจริงๆ
จริง
จริงมีอันนี้เล่าได้ป่ะ บอกเฮ้ยพี่แล้วมันจะมีอารมณ์เหมือนเดิมไหมโอ้โหอารมณ์แบบเป๊ะ 100% เหมือนเดิมบางคนถามบอกว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีน้ำไอ้นี่ออกมาแบบ ขาวๆออกมาเหมือนปกติหรือเปล่าเลยเหมือนปกติทุกอย่างเงือดเหมือนเดิม คือหนึ่งแม่งเงือดเหมือนเดิมสองพุ่งเพี้ยเพี้ยเพี้ยเหมือนเดิม
พอแล้ว
สามสีขุ่นเหมือนเดิม คือทุกอย่างเหมือนเดิม
แต่มันเป็นสิ่งที่น่ารักนะพี่จูน คือที่เอ็มสามารถกล้าที่จะถามพี่จูนกับพี่เปิ้ลแล้วยอมที่จะให้พี่เปิ้ลอธิบายละเอียดขนาดเนี้ย เพราะว่าเอ็มอยากให้คนที่เขาดูอ่ะเขาเข้าใจด้วยว่าการทำหมันนะมันไม่ได้น่ากลัว มันไม่ได้น่าอาย
อืม
มันไม่ได้เสียศักดิ์ศรีแบบอย่างนั้น
ต้องเข้าใจก่อนนะการทำงานไม่ได้หมายถึงว่าเอาแบบขอโทษนะเอากระเจียวมาแล้วมามัดเป็นปม
บ้าเหรอ
เอามามัดเป็นปมอย่างนี้
เขารู้กัน
มามัดเป็นปมแล้วแบบมันไม่ใช่ มันไม่ได้ทำให้เราพิการ
เชื่อว่านะคะหลาย ๆคำถามที่เอ็มถามพี่จูนกับพี่เปิ้ลไปในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นคำถามที่ซ้ำกับรายการอื่นบ้าง
ไม่ซ้ำเลย
จริงเหรอ Exclusive สุดนะคะ
ยินดีมากยินดีมากที่มาติดต่อแม่จูนแล้วก็บอกคุยจูนบอกเลยว่าได้เลยเพราะว่าเราก็รักบ้านนี้อยู่แล้วดีมาก
พี่หม่ำมีบุญคุณกับพี่เปิ้ลมาก
<laughs>
ใช่
จะเล่นมุกอะไรบ้างคะ
แกแบบ แกติดรีเจนซี่ไว้หลายขวด
<laughs> นอกจากร้านอาหารแล้วพี่เปิ้ลกับพี่จูนยังมีธุรกิจอื่นอีก
มี
เอ็มเห็นว่าแบบช่วงนี้กำลังแบบง่วนแล้วก็แบบว่ายุ่งวุ่นวายกับการทำอันนี้อยู่นั่นคืออะไรคะ
พี่ก็มี cosmetic ก็มีครีมซองอยู่แล้วที่รู้กันอยู่แล้วพี่ทำจูจูเน่ครีมซองจูจูเน่ก็จะมีเข้าที่เซเว่นแฟมิลี่มาร์ทบิ๊กซีโลตัสท็อปซีเจร้าน
ค่ะ
beauty ทั่วประเทศไทยอันนั้นเป็นสาวกครีมซองของจูจูเน่อยู่แล้วมีอาหารเสริมแล้วก็มีร้านอาหารที่เปิ้ลดูแลมีคุณทองใบนาครรัชดาซอย4แล้วก็มีเซลทูเดอะมูนพระราม3ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีก2ร้านที่เขากำลังจะเปิดเพจแม่จูนขายส่งแล้วก็ฝากช่องด้วย
ค่ะ ได้เลย
ฝากช่อง YouTube นะคะเปิ้ลนาคร Channel นะคะก็ เข้าไปติดตามความสนุกของเด็กๆได้ก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละก็เหมือนเรานั่นแหละความธรรมชาติจริงๆ
อืม ค่ะ
จับต้องง่ายแบบนี้ก็เข้าไปดูที่เปิ้ลนาคร Channel ได้
ค่ะยังไงวันนี้นะคะพวกเรา3คนก็ขอลาไปก่อนไปทานอาหารอร่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เอ็มด้วยนะคะ
จ้า
เทปหน้าจะเป็นใครนั้นเรามาโหวตกันดีกว่าเพราะว่าเอ็มอะเริ่มตันแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนน่าจะอิ่มอวมไปด้วยความสุขแล้วก็ความอบอุ่นนะคะก็เราจะไปกันก่อนแล้วกันเนอะ
<laughs>
ได้
แล้วเจอกันในเทปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
พี่เปิ้ลไปถ่ายหนังกับพี่หม่ำแล้วจูนก็ไปอยู่ด้วยพี่เปิ้ลก็สังเกตเห็นตาจูนว่ามองพี่หม่ำอยู่ตลอดเวลา คือเรารู้ไงว่าเขาชอบคนสูงอายุไงแล้วเขามองพี่หม่ำอยู่ตลอดเวลา
ไม่น่าล่ะ แม่ไม่ยอมให้พ่อมากินที่ร้านพ่อบอกว่าอ๋อร้านพี่จูนพี่เปิ้ล
อืม
ไม่ต้องไปหรอกอยู่บ้านดีกว่าแม่พูดอย่างนี้เอ็มก็ไม่เคยรู้เนี่ยเพิ่งรู้
อืม เออใช่ ใช่เพราะว่าจูนชอบคนแก่แล้วพี่หม่ำก็ถามว่าเอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกับพี่หม่ำล่ะเขาบอกแม่ก็บอกว่ามึงอะแก่แล้ว <laughs>